พี่เปาครับ Ultra เก้า สอง แปด ห้า เค กับ Ryzen เจ็ด เก้าพันแปดร้อย เอ็กซ์ ทรี ดี อันไหนเล่นเกมได้ดีกว่ากัน ทู เค โฟร์ เค ผมมองว่ามันจะไม่ต่างหรือว่าต่างน้อย ถ้าอยากให้ต่างมันต้องเล่นที่ Full เอช ดี แต่ประเด็นสำคัญที่สุด ถ้าคุณอยากรีดประสิทธิภาพสูงสุดคือว่าคุณต้องเอา ซี พี ยู สอง ตัวนี้มาเล่นที่ Full เอช ดี นะ บนการ์ดจอ ห้าศูนย์เก้าศูนย์ นะ ต้องมีเงื่อนไขเยอะ แต่อะไรก็ตามแต่การเล่นเกมที่ Full เอช ดี ก็แล้วแต่ความชอบถูกต้องไหมบางคนอาจจะเล่นก็ได้ ห้าศูนย์เก้าศูนย์ ที่ Full เอช ดี เป็นต้น ที่ test Full เอช ดี เพราะเราต้องการให้เฟรมมันเยอะที่สุด เพื่อให้ ซี พี ยู ทำงานหนักที่สุดสำหรับเกมแรก Cyberpunk สองศูนย์เจ็ดเจ็ด เก้าพัน เอ็กซ์ ทรี ดี หนึ่งร้อยสี่สิบ เฟรม Ultra เก้า สองแปด ห้า เค หนึ่งร้อยสิบห้า เฟรม อันนี้แตกต่างกันอยู่นะ สามสิบ เฟรมตรงนี้ หรือว่าเกม e-sport อย่าง ซี เอส ทู เก้าพันแปด เอ็กซ์ ทรี ดี เจ็ดร้อยยี่สิบ เฟรม Intel ทำได้เพียง หกร้อยหกสิบ เฟรม แต่สูงทั้งคู่นะก็เอาสุมานี่อันนี้ก็ขา เก้าพัน เอ็กซ์ ทรี ดี สองร้อยสี่สิบ เฟรม ยู เก้า หรือว่า Ultra เก้า เนี่ยทำได้เพียงประมาณ สองร้อย เฟรมตรงนี้ หรือว่าแม้กระทั่ง The Last of Us ทู อย่างเงี้ย เก้าพัน เอ็กซ์ สาม ดี เนี่ย สองร้อยสามสิบ เฟรม กับ ยู เก้า หรือ สองร้อย เฟรม ที่ Full เอช ดี เนี่ย เก้าพันแปด เอ็กซ์ ทรี ดี มันจะแรงกว่า แต่ต้องวงเล็บด้วยนะว่ามัน test บน ห้าศูนย์เก้าศูนย์ แล้วจะมีสักกี่คนที่ประกอบ เก้าพัน สาม ดี กับ อาร์ ที เอ็กซ์ ห้าศูนย์เก้าศูนย์ เป็น Full เอช ดี ถูกต้องไหมมันแทบไม่มี แต่ถ้าไป ทู เค โฟร์ เค ปุ๊บเนี่ยมันจะไม่ต่าง ถ้าอยากให้มันต่างคุณต้องเล่นที่ Full เอช ดี แต่ประเด็นก็คือคุณจะเอา ห้าศูนย์เก้าศูนย์ ไปเล่นที่ Full เอช ดี จริงๆเหรอ เพื่อวัด ซี พี ยู ว่า frame rate อย่างนี้ใช่เหรอ ดังนั้นเนี่ยลองถามตัวเองดูนะครับ